ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมีอีกความสามารถหนึ่งนอกจากการเลือกทำแล้วยังมีความสามารถที่เราเรียกว่าการทำงานแบบวนซ้ำนะครับ หรือบางที่ก็เรียกว่า iterative programming นะครับ หรือเราจะอาจจะเรียกในชื่อคุ้นเคยว่าการวน loop นะครับ เป็นการทำงานซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งนะครับ โดยที่เป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์จะเก่งมากนะครับ ในการทำสิ่งที่เป็นสิ่งเดิมๆซ้ำๆอยู่อย่างไม่สิ้นสุดนะครับ ไม่มีเหนื่อยล้านะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ คือการวน loop หรือวนซ้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งในภาษา Java เนี่ยก็มีคำสั่งที่ช่วยให้เกิดการทำซ้ำๆเนี่ยอยู่ 3คำสั่งด้วยกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่คำสั่ง for while do while จริงๆแล้ว 3คำสั่งนี้ในแต่ละภาษาก็มีคล้ายๆกันนะครับ หลักการทำงานก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่ารูปแบบของคำสั่งอาจจะต่างกันออกไปนะครับ ใครที่คุ้นเคยกับคำสั่ง loop ในภาษาอื่น ก็ไม่น่าจะยากในภาษา Java นะครับ มาเริ่มที่ loop ตัวแรกเลยนะครับ loop ตัวแรกเราเรียกว่า loop for นะครับ loop for จะวนซ้ำเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ และจะหยุดวนซ้ำเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ตามไดอะแกรมนี้เลยนะครับตามภาพนี้เลยนะครับ ขึ้นมานะครับ loop for จะมีการ initial มีการกำหนดค่าเริ่มต้นของ loop ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำงานตามเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะยังคงวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วในแต่ละรอบการทำงานเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าหรือลดค่านะครับ เพื่อให้เงื่อนไขมีโอกาสจะเกิดการเป็นเท็จได้นะครับ เมื่อมีการปรับไปเรื่อยๆในแต่ละรอบ แล้วข้อมูลที่เพิ่มหรือลดในแต่ละรอบนั้น มีโอกาสส่งผลให้เงื่อนไขเป็นเท็จ การวนซ้ำนั้นก็จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดครับ รูปแบบของคำสั่ง for มีง่ายๆ ตามนี้ครับ ขึ้นต้นด้วยคำว่า for แล้วก็มีวงเล็บ ข้างในวงเล็บนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับ มีวงเล็บปีกกาเปิดปิดเพื่อเป็นการบอกว่านี่คือจุดที่ควบคุมโดย for นะครับ ก็คล้ายๆกับ if นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนจาก if เป็น for เท่านั้นเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่อยู่ในวงเล็บก็มีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือส่วนสีแดงตัวนี้ครับ เรียกว่า initial เป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวการวนรอบในแต่ละครั้งนะครับ ส่วนที่ 2 สีเหลืองเรียกว่า condition เป็นส่วนที่ใช้ในการวางเงื่อนไข เพื่อตรวจสอบว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ถ้าเป็นจริงก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นเท็จนะครับ ส่วนที่ 3 คือส่วนสีดำเรียกว่า increment หรือ decrement ก็คือส่วนที่เราจะเพิ่มหรือลดค่าต่างๆ เพื่อให้ condition หรือเงื่อนไขมีโอกาสเกิดการเป็นเท็จ เพื่อจะได้หยุดการวนซ้ำนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ โดยไม่ได้อ้างอิงตัวนี้นะครับ ผมจะสร้างคลาสสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับdemo for แล้วกันครับ demo for java นะครับอ๋อต้องใช้เหมือนกันดีกว่าเนาะ for demo อ่ะ for demo java นะครับปั๊บได้ class for demo มานะครับ อย่าลืมมี method ที่ชื่อว่า main นะขึ้นมาก่อนนะครับคำสั่ง for นะครับ พิมพ์ for นะครับ for เหมือนเดิมนะครับ for ผมใส่ตัวนี้ให้แล้วกันนะครับ พิมพ์ทีละอันแล้วกันนะ for วงเล็บเปิดปิด แล้วก็จะมีสามส่วน มีส่วนอย่างนี้นะครับ for คำสั่ง for นะ ตัวนี้คือเงื่อนไขและตัวนี้คือคำสั่งที่ทำซ้ำนะครับ ในนี้จะมีส่วนที่ใช้ในการประกาศค่าเงื่อนไขอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 สมมติว่าผมใช้คำว่า int i เท่ากับ0นะครับ สมมติอย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนในการ init หรือส่วนในการ initial นะครับ ค่าในการเริ่มต้นของแต่ละ loop นะครับแล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมาย semicolon ส่วนที่ 2 คือเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็คือ เงื่อนไขที่ใช้ในการเทียบว่าจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ เอาสัก5แล้วกันนะครับ i น้อยกว่า 5 นะครับ ส่วนที่ 3 คั่นด้วย semicolon i บวกบวกนะครับคืออะไร ก็คือนี่เป็นการวนซ้ำโดยนะครับ จะมีการวนซ้ำตามเงื่อนไขนี้คือ i ต้องมีค่าน้อยกว่า 5 นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ i มีค่ามากกว่า 5 ก็คือจะหยุดการวนซ้ำนะครับ คราวนี้ i มีค่าเท่าไหร่ ก็ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้มัน ซึ่งในที่นี้ผมกำหนดค่าเริ่มต้นของ i เป็น 0 นะครับนี้ทุกรอบที่มีการวน i จะมีการเพิ่มค่าทีละ 1 นะครับ เช่น จากรอบแรกเป็น 0 วนได้ 1 รอบก็เป็น 1 วนต่อไปก็เป็น 2 3 4 ไปเรื่อยๆ จนมีโอกาสที่จะเงื่อนไขตัวนี้จะเป็นเท็จนะครับ โอเค งั้นเรามา s out กันนะครับ เราจะพิมพ์ตัว i ออกมานะครับเราจะพิมพ์ค่า i ออกมาให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่ได้นะครับหลังจากรันนะครับ เราก็จะได้เลข 0 ถึง 4 นะครับ โอเคไหมครับ 0 ถึง 4 นะครับ เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ เรามาดู step ทีละ step ของ for นะครับ โดยการทำ debug แล้วกันนะครับ ผมจะ debug ไว้ตรงนี้นะครับ จะ debug ไว้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด debug นะ ขั้นแรกนะครับ ขึ้นมาที่บรรทัดนี้เล็งมาที่บรรทัดนี้ก่อนนะครับ for นะครับ ตอนนี้ตัวแปร i ยังไม่ได้กำเนิดยังไม่ได้เกิดขึ้นมานะครับ เมื่อผ่านบรรทัดนี้ไปนะครับ ตัวแปร i จะกำเนิดขึ้นมานะครับ i มีค่าเป็น0นะครับโอเคนะครับ i มีค่าเป็น0นะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าตอนนี้ i มีค่าเป็น0 0น้อยกว่า 5 จริงหรือไม่ครับ จริงหรือเท็จ0น้อยกว่า 5 เป็นจริงใช่ไหมครับ เมื่อจริงก็เลยทำงานบรรทัดที่ for ควบคุมอยู่นะครับ ก็คือให้ print ค่า i ออกไป ซึ่ง i ตอนนี้มีค่าเป็น0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น i ก็จะพอผ่านบรรทัดนี้ไปจะมีเลข0ปรากฏขึ้นมาครับตามนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จมันก็จะวนกลับไปที่จุดเช็คเงื่อนไขนะครับ เมื่อเช็คเงื่อนไขเสร็จนะครับ มันก็จะทำการเพิ่มค่านะครับ คราวนี้เพิ่มค่านะครับปึ๊บ i ก็จะมีค่าเป็น1นะครับ i ตัวนี้ก็จะถูกเพิ่มค่าเป็น1 1 ก็ยังน้อยกว่า 5 อยู่ดีนะครับ เมื่อ 1 ยังน้อยกว่า 5 อยู่ก็เข้ามาทำในเงื่อนไขนี้นะครับ วนซ้ำนะครับพิมพ์ค่า i ซึ่ง i ตอนนี้มีค่าเป็น 1 ก็จะกลายเป็นเลข 1 นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ปั๊บ i เพิ่มค่าจาก 1 เป็น 2 ครับ2 2 ก็ยังน้อยกว่า 5 ก็พิมพ์เลข 2 นะครับ วนกลับมา i เพิ่มจาก 2 เป็น 3 นะครับ 3 ก็ยังน้อยกว่า 5 อยู่ดีนะครับพิมพ์เลข 3 นะครับ มาถึงตรงนี้ i เพิ่มค่าเป็น 4 4 ก็ยังน้อยกว่า 5 อยู่ดี จึงปริ้นค่า i ซึ่งเป็นเลข 4 นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ i จะถูกเพิ่มค่าเป็น 5 นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 5 น้อยกว่า 5 จริงหรือเท็จ 5 นั้นเท่ากับ 5 นะครับ แต่ 5 ไม่น้อยกว่า 5 เพราะฉะนั้น 5 เป็นเท็จ การวนซ้ำนี้จึงสิ้นสุดลงเพราะเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ จึงหลุดออกมาที่บรรทัดที่ 6 นี้นะครับ ขั้นตอนของโปรแกรมก็เลยจบที่0ถึง4นะครับ ก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ for เป็นคำสั่งที่ใช้ในการวนซ้ำโดยเรารู้จำนวนรอบที่คงที่นะครับ มีเงื่อนไข มีการเพิ่มค่าให้ในแต่ละรอบนะครับ เงื่อนไขเป็นเท็จหยุดทำงานนะครับเงื่อนไขก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้1ถึง5ทำไงครับ ถ้าไม่อยากได้0ถึง4ก็ i ก็อาจจะเริ่มต้นที่ i ก็อาจจะเริ่มต้นที่ 1 ใช่ไหมครับ และ i จะสิ้นสุดเมื่อ i มากน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้0ถึง5นะครับ ถ้ารันเลยเนาะ ก็จะได้1ถึง5ครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือการวนซ้ำโดยใช้ for นะครับ อันนี้จะมี5รอบเนาะถ้าเราอยากได้หลายรอบเราก็กำหนดเอานะครับ สมมุติว่าอยากได้แค่ 2 รอบ ค่าเริ่มต้นเป็น 4 อย่างนี้ได้ไหมครับ4ค่าเริ่มต้นเป็น 4 ได้ 2 รอบ ก็ลองรันดูนะครับ ก็ได้ 4 กับ 5 ใช่ไหมครับ 2 รอบพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนวนซ้ำเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการที่จะต้องทำอะไรซ้ำๆกันหลาย ๆ ครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเขียนแค่บรรทัดเท่านี้นี่ผมสามารถเขียนค่าต่างๆ ได้มากมายนะครับ เช่น1ถึง100อย่างนี้นะครับเริ่มต้นที่1ถึง100นะครับ ผมสามารถเขียนอย่างนี้ได้เลย วนซ้ำเรื่อยๆนะครับ จาก 1 ถึง 100นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งเขียน system out print line 1 system out print line 2 system out print line 3 ไปจนถึง system out print line 100 ซึ่งน่าเบื่อแล้วก็เหนื่อยด้วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้คำสั่งในการวนลูปเราสามารถที่จะสั่งแค่ครั้งเดียวแล้วให้มันทำซ้ำๆเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆ อย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมแบบ iteration programming หรือการวนลูปนะครับ โดยใช้ for นะครับ ในคลิปหน้าเรามาดูการวนลูปโดยใช้วิธีการอื่นๆกันนะครับ